พาทุกคนมาชมบรรยากาศสวยๆ นะคะ มื้อนี้ค่ะ มื้อนี้ก็พากันมาเที่ยวทะเลสาบค่ะ มาเที่ยวทะเลสาบแล้วก็จะไปนั่งดื่มกาแฟตรงเกาะนะคะ ไปนำกันค่ะ วันนี้ต้อกับอันแฟนสิพากันมาหาดื่มกาแฟเนาะค่ะ พากันออกข้างนอกบ้านอากาศดี ก็เลยพากันมานั่งดื่มกาแฟเนาะค่ะ พวกต้อสิไปดื่ม สิไปหม่องเกาะนั่นเนาะค่ะ สิไปตรงเกาะนะคะ ตรงนี้กะเวลาต้อมาตกปลาเนาะค่ะ ก็เอาเรือลงนี่ ปลาตรงนี้หลายๆ นะคะ พี่น้อง ที่ต้อนั่งเรือมาทุกปีกับสามีนะคะ ปู้นสามีต้อเดินไปก่อนแล้วค่ะ ในที่สุดก็มาถึงเกาะแล้วนะคะทุกคนค่ะ หยอ
Sverige har ju varit tradition att man alltid ska bada första maj.
Första maj bada.
Och idag är det första maj.
อ๋อ Första maj.
Ja, vill du bada?
1 พฤษภา Du kan อาบน้ำก่อนเลยที่รัก Du bada เลย
Nej.
ค่ะ
Jag tror inte det.
เราก็มาถึงเกาะแล้วนะคะทุกคน เรามาปิกนิกดื่มกาแฟกันตรงนี้จ้า ก็ <laughs> โอ้ยค่ะ หนาว
Jag tror det är så kallt.
<laughs> อากาศดีมากค่ะ เขาก็บอกว่า เธออยากไปไหนเดี๋ยวฉันพาไป ก็จังซี่ละเนาะจ้า ต้อก็อยากมานั่งเล่นชิวๆ กันเนาะค่ะมื้อนี้ ถ้าเรามานั่งเล่นตรงริมชายหาดอย่างนี้ มันก็สิบ่มีเกสรดอกไม้ที่ต้อสิแพ้หลายเนาะค่ะ วันนี้เราก็มานั่งอาบแดดกันสักหน่อยเนาะค่ะทุกคนเนาะ
Det var verkligen en fin dag idag. Inte ett moln på himmel. Det blåser lite, lite mycket, men alltså det. Ja, ja.
วันนี้ถ้าใครชอบธรรมชาติชมธรรมชาติ
Om du vill.
มาเที่ยวกับเรานะคะ วันนี้ก็พากันมาเที่ยวธรรมชาติริมแม่น้ำทะเลสาบนะคะ ตอนนี้ค่ะ
Ja, jag ger det den väska och
หลังจากที่เราดื่มกาแฟแล้วก็พักผ่อนอยู่เกาะเล็กๆเกาะหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะพากันเดินทางต่อค่ะ ก็เห็นดอกไม้
Älskling.
สวยๆ แล้วก็ถ่ายมาให้ทุกคนดูด้วยการ
Tussilago.
ธรรมชาตินะคะ Vad heter den?
Tussilago.
Tussilago คือชื่อดอกไม้ของสวีเดนนะคะทุกคน ถ้าบ้านเราเขาก็จะตั้งชื่อว่า ดอกเก๊กฮวยป่านะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะทุกคน เต็มป่าเลยจ้า ไปค่ะ เดินทางกันต่อ หาดูธรรมชาติค่ะวันนี้ค่ะ ธรรมชาติรอบๆบ้านเราเองค่ะ วันนี้ต้อสิพาทุกคนไปเบิ่งผักชนิดหนึ่งนะคะ ต้อบ่ฮู้ว่ามันสิออกไปเนาะค่ะ ต้อสิพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าออกบ่ยัง เพราะว่าไหนๆต้อก็ออกข้างนอกแล้วเนาะค่ะ เราไปเดินดูด้วยกันนะคะ ทุกคน เราไปเดินดูด้วยกันว่าผักชนิดนี้ออกหรือยังค่ะ เพราะว่าเพิ่งมีแดด 3 วันจริงๆนะคะ ทุกคน แดด พอมันแดดปุ๊บนะคะ ทุกคน มันก็แบบว่า 20 องศาเลยนะคะ 20 องศาภายในมื้อเดียว แล้ววันที่ 2 วันที่ 3 วันนี้ก็เป็นวันหยุดของต้อนะคะ ต้อก็เลยพาทุกคนมาดูผักตรงนี้นะคะ ว่าจะขึ้นหรือยัง ทุกคน ขึ้นแล้วค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ดูนะคะ ผักกูดต้อขึ้นแล้ว ต้อเก็บผักกูดก่อนนะจ้า มาเก็บผักกูดกันค่ะ My God เขาแอบมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะทุกคน ต้อยังไม่เคยรู้ว่าผักกูดที่บ้านต้อขึ้นแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ เก็บได้แล้วค่ะ เก็บได้แล้ว ดีใจจังเลยค่ะทุกคน ต้อบ่ได้มาเบิ่งแหมค่ะ ต้อนึกว่าเพิ่นบ่ทันได้ขึ้น เรามาเก็บผักกูดกันค่ะ เก็บเลย เก็บเลยค่ะพี่น้อง ไหนๆ ก็เห็นแล้วเนาะค่ะ ลุยค่ะ ไม่นึกไม่ฝัน ผักกูดรุ่นแรกค่ะ อุ้ย ต้อบ่ได้เอาถุงมา ต้อสิไปเอาถุงจักหน่อยเนาะค่ะ ต้อบ่คิดว่าสิมีผักกูดเกิดแล้ว มาแล้วค่ะ ผักกูดริมน้ำตกค่ะ อ่อนๆ ค่ะ ได้กินผักกูดรุ่นแรกแล้วค่ะ ปีนี้ค่ะ มาเลย มาเลย มาตามต้อมาจ้า ตามต้อมาเก็บผักกูดจ้า นึกว่าสิยังทันได้ออกค่ะ ต้อก็เลยมาดู เซอร์ไพรส์มากค่ะ เซอร์ไพรส์จริงๆ ค่ะ สวยมากค่ะ พี่ค่ะ เต็มเลย เต็มเลยจ้า อย่างงาม อย่างงามเลยค่ะทุกคน ให้ฟังเสียงน้ำตกไปนำเนาะจ้า อุ้ย อ่อนกรอบมาก กำลังขึ้นอ่อนๆ เต็มเลยจ้า ค่ะ อ่อนๆ เล็กไปไม่เอาจ้า ดอกไม้ค่ะ สีขาวออกชมพูหน่อยๆ ค่ะ ตรงนู้นจะออกเป็นสีชมพูม่วง โอ้ย สวยมาก